กด dance นี่ครับผมมาแล้วท่าเต้น สวัสดีผมเตอร์เลซี่ตีเลเซอร์ วันนี้จะมาสอนการทำแอนิเมชันครับผมแอนิเมชันท่าเต้นต่างๆ ที่คนเขาชอบกดกันตรง GUI ตรงนี้ เดี๋ยวผมมาสอนเลย อย่างแรกคือเราต้องมีแอนิเมชันก่อน เราต้องเสกอันนี้ครับผม ผมจะเสกคนที่เป็น R15 นะครับผม เพราะผมใช้ R15 ต่อไปไปที่ Animation Editor คลิกเข้าไป จากนั้นให้เราเอาเมาส์ไปเลือกที่ dummy ตัวนี้ครับผม และนี่มันจะถามว่าเราจะเอา Animation ชื่ออะไร ผมจะเอาชื่อว่า Dance KS ส่วนวิธีจัดท่าทางก็คือถ้าอยากจัดท่าทางไหนก็ ผมเลือกแขนใช่ไหม ผมอยากยกขึ้นก็ยกขึ้น เรียบร้อยได้เฟรมที่1แล้ว อีกข้างผมก็อยากยกขึ้นเหมือนกัน ก็ยกขึ้นเหมือนกัน ต่อมาเฟรม2 ผมอยากได้เฟรม2 คือผมต้องเลื่อนไทม์ไลน์มาตรงนี้ เสร็จปุ๊บผมอยากเอาลงก็เอามือลง ทั้งสองข้างเลย ต่อมาเฟรม3ยกขึ้น ยกขึ้น ขาก็เตะไปข้างหน้า ต่อมาเฟรม4ขาลง มือลง แล้วก็มือลง โอเคครับ แล้วก็ลองเล่นดู เร็วไป ถ้าเร็วไปเราสามารถเลือกแล้วก็ลากได้ครับผม เลือกแล้วมาลากมาตรงนี้ เลือกลากมาตรงนี้ ถ้ารู้สึกว่าไทม์ไลน์มันสั้นเกินไป เราสามารถปรับได้ครับผมมาที่ตรงนี้เลย อันนี้คือเลข1 วิใช่ไหม เราสามารถปรับเป็นเลข2ได้ เพื่อเพิ่มความยาวของไทม์ไลน์ เดี๋ยวผมขอจัดท่าทางผมก่อนนะ โอเค ผมจัดท่าทางเสร็จแล้ว โอเค แอนิเมชันของผมก็เสร็จแล้ว ต่อมากดจุด3จุดนี่ไปที่ Export แล้วก็ตั้งชื่อแอนิเมชันครับ Dance Description ไม่ต้องใส่ก็ได้ ใครเป็นผู้สร้าง ผมสร้างเอง โอเค เสร็จแล้วก็กด Submit ครับ ถ้าเสร็จแล้วก็ Copy ตรงนี้ครับผม Copy อันนี้เลย Copy ลิงก์นี้เลยครับผม โอเค หลังจาก Copy เสร็จแล้ว ต่อมาเราจะใส่สคริปต์กันครับผม เราต้องไปที่นี่เลยครับผม Starter GUI กดบวกไป เราจะสร้างปุ่มกดเพื่อให้กดแล้วสามารถเต้นได้ ไปที่ Scene GUI กดบวก แล้วไปที่ Text Button นี่เราได้ปุ่มแล้ว เอาไว้ตรงนี้ ผมแนะนำเลยไปตรงที่ Property ของ Text Button ของมัน เลื่อนลงมาตรง Size นี่ Size อยู่ตรงนี้ ให้เรากดเปิดตรงนี้ครับผม เปิดเราจะเห็น x กับ y ใช่ไหม ก็เปิดเหมือนกัน เปิด จากนั้นเราตรงไปดูที่ตรง offset ผมแนะนำให้ปรับเป็น 1 offset ตรง y ก็เหมือนกัน ปรับเป็น 1 โอเค ส่วน size เราจะไปปรับตรง scale เอา scale ผมจะปรับสัก 0.2 ก็แล้วกัน y ก็เหมือนกัน 0.2 โอเค ถ้าไม่พอใจผมแนะนำให้ขยายตรงนี้ได้ครับผม ขยายแบบนี้เลย พอเสร็จปุ๊บ ลองเลื่อนจอดู เห็นไหมครับผม มันจะหดตามจอขนาดไซส์จอเรา เผื่อบางคนพอในโทรศัพท์ปุ๊บ พอเล่นปุ๊บ ปุ่มใหญ่มันจะบังหน้าจอ นี่วิธีเปลี่ยนชื่ออยู่ตรงนี้ครับ ไปที่ text text อยู่นี่ button เปลี่ยนเป็น dance เราสามารถปรับแต่งอื่นๆได้ครับผมลองหาปรับแต่งดู ต่อไปเราไปตรงนี้ text button ใช่ไหม กดบวก เราจะใส่ animation ก่อน พิมพ์ไปว่า animation นี่ครับผมเป็นแบบนี้ เราจำ ID ที่เราก๊อปได้ไหมไอตรงลิงก์อ่ะ เราต้องเอาไปใส่ตรงนี้ animation ID วางเลยครับผม แล้วก็ enter เรามี animation ของเราเก็บไว้ตรงนี้เรียบร้อย ต่อมาเราจะใส่สคริปต์ ถ้าเป็นพวก scene GUI ต่างๆ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ local script ครับผม ไอ้ local script กับ script มันคืออะไร ถ้าพูดตามภาษาผมก็คือ สมมุติผมให้สคริปต์มันรันใน local script นะ พอมันเกิดระเบิดข้างหน้าผมปุ๊บ ผมจะเห็นแค่คนเดียว แต่ player หรือเพื่อนคนอื่นที่อยู่ในเซิร์ฟไม่สามารถมองเห็นมันได้ ถ้าเป็นสคริปต์คือพอระเบิดมันอยู่ตรงหน้าผมปุ๊บ ผมเห็นทุกคนก็เห็นหมด ประมาณนี้ครับผม เราจะใช้ local script เพราะว่ามันสามารถเข้าถึงตัว player ได้ เราต้องเขียนตัวแปร animation ก่อน local animation เท่ากับ script parents animation ต่อมาเราต้องใส่ตัวแปร player ครับ player คนที่กดปุ่มนี่แหละ ใครเป็นคนกดปุ่ม เราต้องใส่ตัวแปรนั้นครับผม เพราะว่า animation จะรู้ว่า animation มันต้องการให้ใครมันเล่น local players เท่ากับ game players local player ไอเกมคืออะไรก็เกมนี่แหละ player คือ player ที่อยู่ในเกม local player คือคนน่ะที่ไปกดปุ่มนี่แหละครับผม ต่อมาปุ่มเราจะต้องทำตัวแปรปุ่มด้วย local button เท่ากับ script parent แค่นี้พอครับผม เพราะว่า script มันอยู่ในปุ่มอยู่แล้ว เอาพิมพ์แค่นี้พอละ เราจะเริ่มจากอีเวนต์กดปุ่มก่อนก็แล้วกัน พิมพ์มานี้เลย button mouse click mouse one click ครับผม แล้วก็ connect function ต่อมาเราต้องสร้างตัวแปรให้ player มันโหลด animation นี้ก่อน มันโหลด animation อันนี้เข้าตัว player ทำไงก็พิมพ์ local anim player เท่ากับ แล้วก็ตามด้วยตัว player เอง ตัวแปร player player แล้วก็ไปที่ character ของตัว player แล้วก็ต้องไปหา humanoid ของตัว player ด้วย humanoid คือใจกลางของตัว player นี่แหละ พอเจอ humanoid ปุ๊บทำไง ก็โหลด animation เข้าตัว humanoid ไปเลย ก็พิมพ์ 2 จุดนี้ก็แล้วก็โหลด animation แล้วก็ตามด้วยวงเล็บเปิดปิด ในวงเล็บเปิดปิดนี้เราจะใส่ตัวแปร animation เข้าไปในนี้โอเค เสร็จแล้วครับผม เมื่อโหลดเข้าไปแล้วไงต่อ เราก็ต้องทำให้มันเล่นด้วย anim player ต้องใช้ตัวแปรตัวนี้ครับผม เพราะว่ามันโหลด animation เข้าไปในตัวแล้ว แล้วก็จุด2จุดแล้วก็ play แค่นี้ครับผม เรียบร้อยแล้ว ลองกด play ดู กด dance นี่ครับผมมาแล้วท่าเต้น มานะครับผม ท่าไก่กระตักแป๊บหนึ่งไก่กระตักมาแล้ว ส่วนคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยครับผม ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปสอนอื่นๆต่อไปครับผม และตอนนี้ก็จบลงแค่นี้ครับผม บ๊ายบาย เย้